สวัสดีครับมาโม Channel นะครับ วันนี้พาเพื่อนๆนะครับมาเล่นเกม Sunkenland นะครับ ซึ่งเป็นเกม Survivor นะครับ เอาตัวรอดใน เหมือนจะเป็นวิกฤตน้ำท่วมโลกใช่ไหมพี่แม็ปซี่พี่โมเซ่
ใช
น่าจะนะทุกคน
่
วันนี้พี่แม็ปซี่พี่โมเซ่ก็มาเล่นกับเราด้วยนะครับ ก็ตอนนี้นะครับเกมนี้มันจะมีให้เราเหมือนประมาณว่าให้หาอาหารหาน้ำด้วยนะครับ เพื่อนๆเห็นแถบ bar status อยู่ล่างซ้ายมุมล่างซ้ายไหมครับ แล้วก็มันจะมีแถบพลังงานด้วย แล้วก็แถบ เหมือนเป็นความเหนื่อยเราด้วยนะครับเพื่อนๆเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะพาอันนี้คือบ้านเราที่ช่วยกันสร้างนะครับ ข้างบนพี่แม็ปซี่ทำอลังการมากเดี๋ยวเราไปดูกัน
ใช่
นี่ ห้องนะครับ เข้าได้ไหมพี่แม็ปซี่
เข้าได้
โอเค เนี่ยครับเอ้าปลูกพืชเหรอพี่แม็ปซี่
นี่คืออะไรเนี่ย
ปลูกพืช
ปลูกได้เลยเหรอโอ้
โอเค เนี่ยครับ
my god
เป็นเหมือน greenhouse
แต่โซฟานี้มันก็ดูเก่าๆนะ
มันก็สร้างได้แค่นั้นก่อนทุกคน
ใช่ นี่คือเตียงนอนนะครับ เพื่อนๆดูไม่ผิดนะครับ มันคือเตียงนอนที่ดีที่สุดของเราแล้วพี่อะ <laughs> โอเค อุ้ย อันนี้สวยอะพี่แม็ปซี่เอามาจากไหน
สุ่มจากพอเวลาเราไปหาพวกเกาะที่ว่ามันเป็นคนไม่ดีที่เราไปข้ามน่ะมันจะ
อ๋อมันก็จะมีอยู่
อยู่ตามกล่อง
ตามกล่องมันใช่ไหมคะ
ใช่สุ่ม
มันเก็บของมีค่าไว้เหมือนกัน เนาะ
Iron ingot ต้องการ iron ingot แฮะ
ใช่
Iron ingot โอเค เดี๋ยวเรามาอัปเกรดนะครับเพื่อนๆ
ใช่ iron ingot
เนี่ยครับ จากโต๊ะ Research Table ก็คือโต๊ะวิจัยนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ เดี๋ยวผมอัปเกรด นี่เลเวล4นี่ 1 2 3 4 คือเลเวล4แล้วนะครับ นี่เพื่อนๆต้องหา Iron Ingot แล้วก็ Electronic Part กับ Advanced Part นะครับ นี่ได้แล้ว อันนี้เป็น Steel Furnace อ๋อ
Heavy Machine Gun
จริงเหรอ ว้าว จริงด้วย แต่ว่าเราไม่มี Steel Ingot พี่โมเซ่
นี่ยัง หาไม่เจอเลย
gun part ยัง part gun part ยังพอดีเอ้ย Siren อันนี้ detector ด้วย เนี่ยก็คือว่าเป็นตัวที่คอยเตือนเรานะครับ เวลาศัตรูเข้ามาใกล้ฐานเราอ่ะเพื่อนๆ detector ตัวนี้ Steel Furnace can be used convert ore into metal ingot อ๋อ สามารถเปลี่ยนนะครับตัว ore เนี่ยนะครับ ให้มาเป็น metal ingot นะครับก็คือเป็นแท่งเหล็ก โอเค นี่คือเลเวล4แล้วนะเพื่อนๆ Search Light Search Light อะไรเนี่ย Search Light Biofuel Crafting Fuel อ๋อ โอเค ได้เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปดูเกาะอื่นอีกนะครับ เพราะคลิปก่อนหน้านี้เราตะลุยเกาะกันไปเยอะนะครับเพื่อนๆ เนี่ยครับ นี่คือแผนที่ของที่นี่นะครับ
เยอะมาก
เครื่องหมาย question mark นี่คือยังไม่ไปนะครับ เดี๋ยวเราจะไล่ไปทีละจุดละจุดนะครับเพื่อนๆคลิปก่อนหน้านี้เพื่อนๆไปดูได้นะครับว่า เนี่ยครับ Mutant Raft แล้วก็ Castaway Island หรือว่าจะเป็นเนี่ยครับ Stormborn Outpost หรือว่า Small Rock Island อะไรอย่างเงี้ยครับ Twin Rock นี่โหดนะเพื่อนๆ บอกไว้ระวังด้วยนะครับ กับที่ไหนนะพี่แม็ปซี่อ๋อนี่ไง
จุย
Metal Mine อันนี้โหดสุดเลยเพื่อนๆทหารนี้แบบอึดมาก น่ากลัวนะครับเพื่อนๆถ้าไม่พร้อมนี่อย่าไปนะครับตุยเป็นว่าเล่นบอกไว้เลยอันตรายนะครับ
ชน
เดี๋ยวเราไปสำรวจกันต่อนะครับเพื่อนๆดูว่าในจุดไหน ของแผนที่นะครับนี่พี่โมเซ่ mark ตำแหน่งหรือยังว่าจะไปไหนครับ
คิดก่อน
เดี๋ยวพี่โมเซ่นำไปเลยแล้วกัน FC นั่งดีๆนะอันนี้เรือของเราเรือใหม่นะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ
เย่ เดี๋ยวลองเลี้ยวดูก่อน
นี่ fast boat นี่คือ fast boat นะครับ
ว่าอยู่ตรงไหน อ๋อไม่ใช่ทางนี้
แล้วก็อันนี้เป็นเรือเจ็ตที่เร็วขึ้นนะครับเพื่อนๆ ไป
ทางนี้เหรอ
พี่โมเซ่ไปเลย
น้ากำลังดูทางก่อน ทางนี้ล่ะ ใช่ไหม
ทางไหน
น่าจะใช่
ไปยัง
มันจะมีเกาะหนึ่งที่เรายังไม่ได้รู้อะ ทางนี้ใช่ไหม
อ๋อมี speed up ด้วย
ใช่
ให้กด left shift นะครับเพื่อนๆก็จะเพิ่มความเร็ว
แต่มันจะเสียน้ำมันเยอะหรือเปล่า
เร็วมาก
ใช่เสียน้ำมันเยอะแต่เร็วขึ้นเลยอ่ะ เอาชนกันอีก แต่พี่มาเซ่นะแต่เกมนี้มันยึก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 นะ <laughs> เพื่อนๆเห็นไหมครับ มันไม่ลื่นนะมันไม่ไหลลื่นนะครับ
เดี๋ยวทางไหน ทางนี้
ได้ยัง พี่เอฟซี่หันปอกกระปากกระบอกปืนมาหาป้าทำไมน่ะ
เอิมมันนั่งแล้วอย่างนี้เองอะ
ไม่รู้ว่าไปทางไหนแต่โอเค ตามลูกศรใกล้ถึงลูกศรแล้ว
อันนี้ปืน AK47 นะครับเพื่อนๆ พี่โมเซ่เป็นคน craft มา อันนี้เป็นปืน M16 นะครับปืน M16 นะเพื่อนๆ 5.56 นะครับ เมื่อกี้ AK นี้ 7.62 นะครับเพื่อนๆพี่โมเซ่ไปทางไหน
เดี๋ยวทำไมมาตรงนี้
FC เตรียมตัวถือปืนด้วย
ตรงนี้
ได้
Villager
Village
ไหน อ๋อ village
ข้างหน้าปะ
Village ไปเรียก Villager เฉย
village neutral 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 ไป
เดี๋ยว Village ด้านล่าง
วิลเลจใต้น้ำ
เอ้า จริงเหรอ
ใต้น้ำเหรอ
วิลเลจใต้น้ำหนูเห็นมันมีตึกอยู่ข้างล่างใหญ่มากเลย
แล้วยังไงเราจะลงไปเหรอ
ลงไป
ก็จะลงไม่ได้เพราะเรามี small air tank แล้วอะลงได้อยู่นะ
เพราะว่าเราต้องสำรวจ
แล้วก็มีที่ทิ้งด้วย
ขึ้นไป แล้วเราจะยิงปืนยังไง ไหนอะ
ใช้ small air tank ให้มีประโยชน์
เออ
ถ้า small air tank หมดเราสามารถไปเติมใหม่ได้นะ
ได้เรามีเครื่องเติมนะครับมันเป็นเครื่องเติมนะเพื่อนๆเพื่อนๆสามารถสร้างเครื่องเติมแทงออกซิเจนแล้วได้นะครับแล้วก็แบตเตอรี่นะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆใช้แบตเตอรี่จนหมดเนี่ยมันจะมีตัวชาร์จด้วยนะครับเพื่อนๆ
นำให้
สามารถสร้างได้นะครับ
ทุกคนใช้ที่พุ่งใต้น้ำ
เอลซี่พี่โมเซ่เจออะไรกันแน่สรุป
เจอของแล้ว
ไม่เห็นเจอเลยอะเราลองค้นตามอาคารไหม
กันพาร์ทแมว
ไหนอะ วิลเลจไม่มีอะไรมันไม่มีคนไม่มีอะไรเลย
แค่เป็นใต้น้ำ
ใช่
แล้วหนูไปไหนกันเนี่ย
เฉยๆแค่
ก็อยู่แถวนี้แหละ
มาหาตามตึกมาหาของตามตึกไม่มีอะไรไม่มีอะไร
หรอ
จะออกไปเลยก็ได้นะ
เออแต่มันไม่มีอะไรเลยจริงๆอะ อันนี้คือใต้น้ำนะครับเพื่อนๆ เราสามารถสำรวจใต้น้ำได้มีของมีค่าที่เอาไปขายเป็นเงินได้นะครับ ทุกอย่างจมใต้น้ำหมดแล้ว เนี่ยเอาแค่ลื้อนะครับ
ใช่
ลื้อหานี่เห็นไหมเฮ้ย fishing bait อ๋อเป็นเหยื่อล่อปลานะครับไม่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 จำเป็น
หนูได้กระจกด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
อืม
กระจกนี้ก็ดีนะ
ดีจังเลย
อันนี้คือบ้านเมืองนะครับจมอยู่ใต้น้ำหมดเลยนะเพื่อนๆอุ้ยอุ้ยมีรังตรงนี้ด้วยแฮะ
เอาไว้ตกแต่งบ้านได้
เดี๋ยวลองเปิดก่อน อ๋อ duct tape แล้วก็ component ไม่มีอะไรเลย <gasps> ออกซิเจนใกล้จะหมดแล้ว
Flare ได้ flare แล้ว
แปลกแล้วเหรอ
flare สว่างมาก
ใช่ แต่ว่ามันใช้ได้จำกัดนะครับเพื่อนๆ อุ้ยปลา
อันนี้เหรอไม่เอา
โอ้ยถังออกซิเจนหมดแล้ว
เรากินเลยดีกว่า
หมดแล้วพี่แม็ปซี่
ได้ถังออกซิเจนหมด
ทำไมดีถังออกซิเจนหมดแล้ว
กินใต้น้ำได้ด้วย อาหารเนี่ย
จริงเหรอ
ใช่
แปลกๆเนาะกินใต้น้ำได้
เหมือนเกมกราวอะเนาะพี่แม็ปซี่จำได้ไหม
<laughs>
ที่ว่าเราดำน้ำอยู่แล้วเราก็เงียบเงียบเงียบได้อะ
ใช่
เดี๋ยวกลับขึ้นเรือดีกว่า แล้วไหนเรือพี่โมเซ่อยู่ไหนอะ
กำลังค้นของนิดนึง
เอ้า นี่เรือใคร
เรือเราไง
โอเค แล้วไง
ฮ่า
ก็ จะไปกันต่อที่อื่นไหม
พี่แม็ปซี่นั่งข้างหลังดีกว่า ไม่ต้องนั่งข้างหน้าละ
โอเค <laughs> มันตลกใช่ไหม
เออ นั่งหลังดีกว่า
มีฉลามขอล่าฉลามนิดนึงนะ
ใช่ เอาได้ เดี๋ยวให้เพื่อนดูด้วยว่าล่าฉลามเป็นยังไง
โอ้นี่ไม่ใช่เดี๋ยววิธีการล่าเป็นปลาดาบ
โอ้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อันนี้มันปลาดาบ ปลาชนะปลาชนะพี่โมเซ่ต้องเอาของจากมันหรือเปล่า
ไม่ต้องแต่สอนวิธีการล่าก็ได้นะ
เอาลองเลย เอาสอนเลยเร็ว
ถ้าเรามีปืนเราสามารถอยู่บนบกเราสามารถยิงใต้น้ำได้
จริงเหรอ อ๋อ เข้าใจแล้ว
สองนัดตายเลยตัวนี้ไม่ใช่ปืนนี้นะ ปืนล่าสัตว์ตัวนี้ สองนัดตาย ใช้ปืนกลไม่ได้เพราะปืนกลมันรัวเกิน
เหรอ
ต้องใช้ปืนนี้
ตุยไหมตุย
ต้องใช้ปืน O Bolt Action Rifle
อ๋อ
เดี๋ยวหนูอันนั้นให้
แล้วก็ไปเก็บ อ๋อ นี่เก็บเลยได้ใช่ไหมอ๋อโอเค
ใช่
แล้วมันตายนิ่งๆอย่างนี้เนี่ยนะ
ไม่รู้อ่ะเกมทำให้ตายได้นิ่ง
เออแปลกแฮะเกมมันน่าจะยังไม่ทำให้สมดุลเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆ
เดี๋ยวหนูเก็บให้
เวลาปลาตายนี้ถ้าสมเหตุสมผลจริงๆมันก็ต้องลอยขึ้นน้ำเนาะ
มันแข็งมากเลย
ใช่ มันแข็งมากเลยกับโดนสตาร์ฟไว้เลยอ่ะ พี่โอเซ่เครื่องระเบิดลูกระเบิดมือลงใต้น้ำยัง
ฮะ
เคยแล้ว
เป็นไงบ้าง
ก็แรงแหละ เดี๋ยวเครื่องให้ดูตอนนี้เลยไหม
เอาเลย ระวังนะ ระวัง ระวังเคลี้ยงนะ แล้วเกิดระเบิดเองนะ ระวังนะ
นี่ตรงนี้ตรงนี้ เดี๋ยว ปลาตรงรถนี้
เอาเลย พี่โอเซ่ปาเลย ว้าย โดนเองตุยเองอ๋อโอเคนี่ระเบิดเป็นอย่างนี้นะครับเพื่อนๆไปหาพี่แม็ปซี่ก่อน แม็ปซี่อยู่ไหนอะ
อยู่นี่
ชนะจู underwater ก็อยู่ด้านบนบกสีแล้วก็ป่า
ขึ้นบนบกแป๊บ
ฉลาดหน่อยพี่
ไป
อันนั้นเรือเราอันนั้นเรือเรา
ใช่พี่โมเซ่ไปจุดนี้เลยเร็ว
เรามาผิดเรือ
mark question mark ต่อไปเลยแล้วไปกันละ
question mark เหรอ
หนูขอนี่
ใช่
ต่อไปก็ตรงไปนั่นแหละ
เดี๋ยวกินก่อน
แป๊บนึงนะทุกคน
ไปชิวกำลังเร่งไปอยู่หน้า
โอเคไป
เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้ยหนูยังไม่ได้ขึ้นเลยโอ้ย
อ้าว เอฟซีขึ้นมาเลยโอเคนั่งเลยปุ๊บ
โอ้ยโอ้ย ข้างหลังข้างหลังโอเค
นั่งข้างหลังเลยนั่นแหละ
ข้างหลังแล้ว
สบายเนาะดูดิ
อืม
<laughs> เฮ้ยตัวอะไรอยู่ข้างหลังเมื่อกี้
ไม่มีนะ
ทางนี้เหรอ ดูก่อน ใช่ไหม
กำลังเร่งเครื่อง
Unknown Runes
เฮ้ย
หนูแค่ตีเฉย
Unknown Runes คืออะไรอะ
ตกใจ
ๆซ่อมเล่นๆแบบซ่อมไม่จริงอะ
อ๋อ
ทุกคนมี Unknown Runes อยู่ด้านล่าง
พี่โมเซ่ถือขวานจะปิดตูคาดอ๋อไม่ใช่
อือฮึ
Unknown Runes หาก่อน
อยู่ข้างล่างเหรอ
มีอะไรใต้น้ำไหม
แต่ไม่มีถังออกซิเจนแล้วนะ
ไม่เป็นไรก็ดำแล้วพึ่งอาศัยนั้นเอา ไม่เป็นไรหรอกนะ
อะไรอ่ะนี่อะไรอ่ะ ในแบบคืออ๋อ unknown rune นะครับเหมือนเป็นซากปรักหักพังที่ไม่ทราบนะครับไม่ทราบที่มาไม่ทราบชื่อ
ใช่ ชุยชุย
ซากชายไม่ทราบชื่อ
เจอแฟกแล้ว
ลอยอยู่ในน้ำ แสดงว่าตุย
อุ๊ยขึ้นไปก่อน
อุ้ยมี storage tank ด้วย ข้างในน่าจะมีโกโก้คันอยู่ข้างในแน่เลยพี่แม็ปซี่
ฮะ
เดี๋ยวขึ้นมาเอาออกซิเจนก่อน
ของพวกนี้ไม่เอา
ใครอยากให้ครับออกซิเจนบ้างจ๊ะ
อืมยังหนูดำน้ำแบบอันนี้ได้
แต่ออกซิเจนนี้มันหมดเร็วมากเลยเนาะ
อือฮึหมดเร็วมากเลยจริงๆ
ใช่ ถือว่านานกว่าที่เราหายใจละกัน
หมดเร็วจริงๆอะ อุ้ย
น่าจะมี
ถังขยะ
ถังขยะ
ถ้ามันมีรูลงไปข้างล่าง
นี่อะไรอะ อ๋อถ้าเป็นลูกขวานนี้เกิดอะไรขึ้นพี่แม็ปซี่ถ้าทุบไปอะ
ทุบมันจะได้ไม้ ส่วนใหญ่จะได้ไม้ เยอะมาก
อ๋อไม่เอาอ่ะไม่อยากได้ไม้อ่ะไม้เอาไปทำอะไร
เกือบทุกอันเลย ที่ทุบเนี่ยจะได้ไม้ เกือบทุกอันเลย
อุ๊มันมีกล่องอยู่เดี๋ยวสนใจฮะเดี๋ยวเราแป๊บหนึ่ง
ได้ flare แล้ว flare 4 อันแล้ว
ฮึบ ดำน้ำลงไปก่อน นี่กล่องอยู่นี่
ฮ่า
ว้าลงมาแล้ว ปึ๊บ เฮ้ยมีเต่าพี่แม็ปซี่
อุ๊ยจัดการไหม
เต่าพี่โมเซ่
เรายังไม่เคยฆ่าเต่านะ
เนี่ยสองตัว
เต่าเหรอไหนอะ
เนี่ย
มองไม่เห็นเลย
น่าสน
เนี่ย
หาไม่เจอว่า ทุกคนอยู่ไหน
โอ้โหพี่โมเซ่เอาไง
ทุกคนอยู่ไหน หาไม่เจอ
เนี่ ยอยู่บนเนี้ย เจอยังกระโดดอยู่เนี่ย
อ๋อ ตรงนั้นเหรอ
เห็นปลาละ
พี่โมเซ่รีบมาฆ่าเต่าเร็วๆเผื่อจะได้ของ
เออ อ๋อนี่พี่เอฟซี่
มีสองตัว
เห็นปลาแล้วนี่ไงตรงนี้
แล้ว หายไปไหนอะ
พี่โมเซ่ตรงนี้
เห็นยัง
เต่าแล้วเห็นเต่าแล้ว
เออยิงมันเลย
ลองดูดิว่ายิงได้ไหม
แต่มันอยู่ลึกมากเลยอ่ะ
เดี๋ยวลองใช้มีดมาชิเต้ฆ่าก่อน ฆ่าได้ ใช่ไหม
โอ้โหมันบอกว่าใช้อยู่ใต้น้ำไม่ได้
เห็น PFC ว่าย
ตุยไหมตุยไหมพี่แม็กซี่เอามีดไปแทงมันหน่อยดิ
มันว่ายหนีเร็วมากเลยทุกคน
เออไม่หนีเร็วอ่ะ
ดังนั้นเดี๋ยวใช้ปืนโหดใต้น้ำ
ทุกคนต้องยิง เอา
แต่พี่โมเซ่จัดการเลย
ตายมันจะอยู่นิ่ง
โอ้ เอฟซีเก็บเลยดูดิ
ได้ลองมีเฉยๆอะ
โอ้จริงเหรอ
โอ้เสียดาย
เซ็งเลยอ่ะ
ทำไมน้องเต่าดูไม่มีขาเลย
อืม
แข็งมากค่ะ
อึดมากเนี่ยน้องเต่า กี่นัดก็ไม่รู้จะตาย
โอเคไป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 
ตั้ง4 นัดเนี่ย
หมดธุระตรงนี้แล้ว กลับขึ้นเรือกัน
ขอค้นของนิดนึงนะทุกคนตอนนี้
ได้ได้
โอเคขึ้นละไม่มีอะไรดีเลยมีแต่ของที่เรามี
เร็วๆนะเด็กๆเร็วๆอย่าเสียเวลาครับ
โอเคขึ้นมาละกำลังไปที่เรือเรือไกลมาก
ตอนนี้เที่ยงแล้วเที่ยง40แล้วเดี๋ยว6 โมงเย็นมันก็มืดแล้ว นี่เติม
มากำลังมา
อันนี้น้ำมันอ้าวพี่โมเซ่ไปลำนั้นเหรอ
อ้าวพี่โมเซ่ถูก
คนละลำนี่
โอเคโอเค
เรือปะเนี่ย
ผิดเรือผิดเรือ
ผิดเรือป้ามาเรือนี้
ได้ค่ะ
พี่โมเซ่มาผิดเรือ
ต่อไปเหรอ
อ่ะนั่งละ
ก็ตรงไปด้านหน้าเลย
ไปเลยไปเลยไป เติมน้ำมันให้พี่โมเซ่แล้วนะเมื่อกี้
ขอบคุณ
เพราะว่าเห็นพี่โมเซ่ใช้อยู่แล้วมันไม่ได้เติมไงไปไป พี่โมเซ่เร่งเครื่องรีบพาไปเลยอยู่ตรงไหนตรงนี้เลยเหรอ
ใช่
ใกล้มาก ว่ายมาก็ได้เนี่ย
เออ น่าจะมีคนนะ
โรดิโอไอซ์ land
มีแน่นอน
ใช่
เป็น
เตรียมปืน
จริงๆด้วย
พวกที่ว่า
ฆาตกร
โอ
ใช้อาวุธ
้ ชื่ออะไรเนี่ย
พวกฆาตกร
Radio Island
เอาจริงดินี่คือฆาตกรเหรอทำไมดูไม่เก่งเลย
เกาะวิทยุ จริงปะ
โอ้ยอ่อนมาก
อุ้ย
เรามีปืนโหดเยอะ
มามามา มามามา มาสิมา เดี๋ยวขอลอง M16 ดูดิ
ตาย อะไรอ่ะ
โอเคมามา มาสิเพื่อน
ตาย
เอออัดมันเลยพี่โมเซ่
ตัวสั่นจนตายเลย อุ๊ยมีเซฟ
พวกนี้มันไม่มีอะไรติดตัว
มีอะไรนะ
PPFC
มีอะไรมีเพชรเหรอ
ตู้เซฟตู้เซฟ
มีเซฟ
เอ้าเกาะโดนยึดแล้วมันไม่เป็นสีแดงแล้วโอเคจบ
อ๋อมีของ
เร็วมาก
เร็วมากมีแค่นี้เองอะ ตู้เซฟเจออะไรบ้างเด็กๆ
ก็ตู้เซฟเจอเสื้อใหม่ได้แหวนแล้วก็ได้
นี่พวกยางอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเก็บนะครับมันก็จะได้ rubber อะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วพวกไม้หรือว่าพวกเหล็กที่วางอยู่เพื่อนๆก็จะได้scrap
อืม
metal นะครับเพื่อนๆก็คือเศษเหล็กนั่นแหละแต่เอามา
หนูได้หมวก
หลอมใหม่อะไรได้หมดนะครับกล่องพวกนี้เก็บก็คือมันมีของอยู่ข้างในนะครับ พี่เอฟซีถือขวานน่ากลัวมากเลย
เออ
<laughs> ไปหมดละเรียบร้อยนะครับ
นะ
Radio Island นะเพื่อนๆ
เก็บของอีกนิดนึงก่อน
จัดการเสร็จ มาเร็ว
โอเคไปกันแล้วพี่โมเซ่
พี่โอเซ่อย่าเก็บของนานครับ ด่วนเลยด่วน
โอเคถึง
โอเคไป
เลย
เรือละ
ได้แล้ว
พี่แม็ปซี่ขึ้นเรือเลยค่ะ อย่าลืมเก็บปืนด้วยนะคะ
อันนี้ถูกเรือใช่ไหม
ถูกเรือค่ะ
เดี๋ยวหนูขอตรวจดูจากกล่องข้างหลังโอเคถูกละ
ถูกแล้วค่ะเพราะว่าจอดเกือบใกล้ฝั่ง พี่โอเซ่ไปเร็ว mark ตำแหน่งจะไปทางไหน อุ้ย
โอ้คนละคัน
ฮะ
ถูกคันแล้วพี่ดูกล่องแล้วเนี่ยก
ถูกแล้ว
โอ้จริงเหรอ
ล่องนี้คือกล่องที่ซื้อของใช่
ถูกแล้วพี่โมเซ่พี่โมเซ่ถูกแล้วครับ
งั้นเดี๋ยวขอเก็บของหน่อย
ไป
ไปกัน
ไหนดี
เอิ่ม
ตรงนั้นไหม
นี่ข้างหน้านี่ไงไปเลย
ใช่กะว่าจะกำลังจะไป
ข้างหน้าน่าสน ใหญ่จัง
ใหญ่มากเลยอ่ะข้างหน้านี้ นี่ไง police โอ้
Police Station
สถานีตำรวจ
ไปไม่รอดีกว่า
เฮ้ยแสดงว่ามันต้องมีตำรวจอยู่ที่นี่แน่ๆเลยอ่ะ
เดี๋ยว Police
พี่แม็ปซี่ระวังนะพี่โมเซ่ด้วย
Station อยู่ข้างล่าง อือหือ
Dread View
ฆาตกรเหมือนกันเลย เป็นเหมือนพวกฆาตกรอะ
โอ้ยิงกันกระหน่ำแน่พี่โมเซ่ระวัง ผมขอใช้
เออ
M16 นะครับเพื่อนๆ
หนูอยากฟัน
อันนี้เกาะ ไม่ได้แข็งแรงมากถ้าเป็นเดอะ murder
ระวังด้วยนะระวังด้วยเยอะนะเหมือนเมื่อกี้เห็นนะ
ออกไปทางนี้ไม่ได้อะแปลกจัง
แบกมาก
เนี่ยกระโดดขึ้นมาตรงนี้ โอ้โหได้ยิงกันกระหน่ำแน่เลยอะ
ไม่นะแต่ช่วง murder มันจะมีแค่ธนูนะ
ใช่มันจะไม่ค่อยเก่งระยะไกล
นี่ไง เรียบร้อย โอ้ย
อ๋อปืนแต่ปืนไม่แรงเลย
เจ้านี่
ปืน murder ไม่แรงเลย ยิงใกล้ก็ยังยิงได้ ตายฆาตกรเหรอ
เฮ้ยโหดนักโหดนักไอ้เจ้าพวกนี้มันโหด
เยอะ
เฮ้ยเฮ้ย โดนลุม
เยอะมากเยอะมาก
เยอะแต่ว่ามันไม่แรงอะ
เฮ้ยตรงไหนเนี่ยหาไม่เจอ
โอ้โดนลุมอ่ะเมื่อกี้
หลายตัวมากเลยพวกนี้
เด็กๆหมาโดนลุม
เรากำลังฟันกับตัวหนึ่งอยู่แป๊บนึง
โอเคระวังด้วยระวังด้วย
มันสู้ง่ายนะง่ายมาก เดี๋ยวแค่เยอะ
ฆ่าได้ละ ชิ้นเลือก
ที่เราว่าทีมเรา
ยิงมัน ยิงมันยิงมัน
ตายเรียบร้อย
คนกล่อง
ค่าง่ายมากอะทำไมง่ายจัง
โหดจริงไอ้พวกนี้โอ้โหลุมยิงเลยเมื่อกี้
จริงแต่เยอะมากเลย
เดี๋ยวขอเช็คเกาะก่อนยังไม่หมดยังไม่หมด
เอาจริงดิ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ตู้เซฟ
เปิดดิมีอะไร
กำลังค้นอยู่
เป๊ปซี่ลองดุยหาดูดิมันยังไม่
โอ้
ใช่ลองเดินดู
หมดนะ
เก็บชุดให้พี่แม็ปซี่ดีกว่า
ชุดเป๊ปซี่ชอบเสื้อสวยๆอะมีเปล่า
เฮ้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 
โอ้
ข้างบนนี้แน่เลย เป๊ปซี่ได้ขึ้นไปสุดหรือยังเนี่ยข้างบนอะ
สุดแล้ว
สุดแล้วสุดแล้วเนี่ย
เออมันเป็นสีดำอ่ะยังเป็นสีแดงอยู่เลยอะ
มันเป็นตัวสุดท้ายอยู่ข้างล่างหรือเปล่า
นั่นน่ะดิ
กำลังหาอยู่นะ
ตุยหมดเรียบร้อยไม่มีเหลือ
อู้ อันนี้ด้วย กิน
โอ้โห
กล่องล้อมีอะไรบ้าง
ไม่ไหวเดี๋ยวต้องกินนี้ก่อนพลังชีวิต
ไม่มีอะไรดี
กินอาหารก่อนแล้วก็ฮิวตัวเองนิดนึง นี่ไงตัวนึงอยู่นี่เจอละ โอ้โหมันมีการหมอบด้วยเว้ยร้ายจริงๆร้ายมากเลยอะ
แอบเก่ง
โอเคข่าวแล้วเรียบร้อยตุย ไป
ทุกคนขอเวลาเอาของขึ้นไปเก็บตรงนู้นนิดนึงนะแป๊บนึงแป๊บเดียวนะแป๊บเดียว
ได้ 4 โมงแล้วอ่ะพี่แม็ปซี่เดี๋ยวจะ 5 โมงเย็นแล้ว 6 โมง
ใช่เดี๋ยวหนูรีบเดี๋ยวหนูรีบ
เพราะว่ามันจะมืดแล้วไงครับเพื่อนๆถ้ามืดแล้วนี้ผมจะไม่อยากเดินทางไปไหนเพราะว่ามันมืดมันทำอะไรลำบากนะครับ
โอ้
โอเคทุกคนไปได้เลย
ไปไหนอ่ะ
ถ้ามืดเดี๋ยวใช้
ก็ ต้องถามพี่โมเซ่เอาอะ
แฟบให้นะ
พี่โมเซ่ไปไหนดี
ตรง นี้
มาแล้ว
ไปเลยไปเลย
ตรงนี้ยังไม่เคยไป ยูไปกันเลย
ข้างหลังหนูเก็บแต่ของมีประโยชน์นะ
เรียบร้อยชน
โดนตุ้มเลยใช่ไหม
ใช่ตึ้ง
พวกของที่ขายได้เสื้ออาวุธเกราะแล้วก็เป็นแบบพวกที่แบบของตกแต่งบ้านอย่างนั้นไงของที่ขายได้ด้วย
นั่นไงพี่โมเซ่ตรงไปเลยนั่นแหละเกาะนั่นแหละ
จะไปไหน โอเคแล้วระวังชนตึก
เดี๋ยวกำลังจะถอย
อุ๊ย
เจออะไรพี่โมเซ่
นี่มันเกาะโหด
พี่โมเซ่อย่าเพิ่งไปนะเพราะว่าพวกนั้นเป็นพวกประเภทซุ่มยิง
พี่โมเซ่อย่าเพิ่งไป ต้องให้เพื่อนๆได้ดูด้วยพี่โมเซ่อย่าเพิ่ง
ยังไม่ไปเพราะว่า
ตุยแน่ระวังนะโอ้ยเกาะโหดจริงด้วยเพื่อนๆ
กิน ไม่หรอก อันนี้ต้องใช้ปืนนะเพราะว่ามันเป็นพวกซุ่มยิง
โอ้โห
จะรุนแรงเป็นพิเศษ
มันชื่อว่าเกาะ
ยังไม่เห็นเลยนะ
Green
อยู่ใกล้เกินไม่ได้นะ
Isle นะครับ Green Isle
เจอแล้ว
พระเจ้าพี่แม็กซี่เอ้าตกน้ำตกน้ำปะน่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวหนูเดินไปบนรถ
เราต้องลงน้ำทุกคนต้องจอดเรือไกลๆเดี๋ยวมันยิงเรา
ไม่อยากนั่ง
เนี่ย จอดไกลๆแล้ว ซุ่มให้ดีนะซุ่มให้ดีนะ
อู้หนูเห็นมาแล้วอยู่ตรงนู้นตัวหนึ่ง
ซุ่มให้ดีนะ
แต่พวกนี้นี่โหดมาก
โหดดี อ๋อนี่ไง
ดำน้ำแอบ
โอ้หายไปไหนอะ
แล้วที่ตัวยัง
ยิงใส่หัวเรียบร้อย
ตายแล้ว
โอเค
ยิงใส่หัวเรียบร้อย
เออ ไป
ต้องมีอีก
ฆ่ามันข้างในนี่เพียบเลยโอ้ยโอ้ยแหม นึกว่ามีกระสุนคนเดียวหรือไงเพื่อน เอาสิ
นี่พี่นิสัยลุยมากเลย
แหมมายิงเรามายิงเราเดี๋ยวเหอะ
ชอบใช้ X ตายแล้ว
เฮ้ย
อึดมากอ่ะ
ยิงใส่หัวนัดเดียวตาย ทุกคนแนะนำให้ใช้ปืนที่ยิงที่ล่าสัตว์ใต้น้ำได้ ยิงใส่หัวทุกตัวนัดเดียวตาย
อึดดีนะอึดดีนะ
มันยังมีตัวข้างในอีก 2-3 ตัวทุกคนหนูเห็น
ไม่เดี๋ยวตายหมด
ใช่
มันจะวนมารอบ ที่แล้วนะเนี่ย ไม่มีทางเข้าเลย
เรียบร้อย
เข้าหรือเปล่าไม่ใช่
โอ้โหเริ่มมืดแล้วอ่ะ
เออ คืออะไรอ่ะ
เนี่ยพอมืดแล้วมันจะมองไม่ค่อยเห็นนะครับเพื่อนๆ
ทำอะไรเหรอเพื่อน แอบอะไรอยู่ตรงเนี้ย ทีเข้าหัว เข้าหัว
สองตัวเข้าตายแล้วนะ
ตายหมด
เอาซิเอาซิเอาซิเพื่อนเอาซิ
เข้าหัวนัดเดียวตายหมด อู้กล่องกล่องกล่อง นั่น
อุ้ย อุ้ยเอาซิ
ยิงเข้าหัวนัดเดียวตาย เอา
อยู่หลังลังนี้หลังนี่เนี่ยไอ้เอ้ยแอบดีนักแอบดีนักแอบดีนัก
เขาไปบุกฐาน
หนูฆ่าอีกสองตัวแล้ว
มันร้ายมันร้าย
ฆ่าระยะไกลง่ายง่าย
เยอะมากตัวพวกนี้
ชอบ
เอ้า มีอีกไหมน่ะ
น่าจะหมดแล้วล่ะ เอ้ยแต่ว่ามันยังแดงอยู่นี่นะ
ยังแดงอยู่ยังมันมืดไงป้าถึงบอกแล้วว่าอย่ามาตอนคืนนี่มันมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
ยัง ด้านบนด้านบน
ตัวสุดท้ายต้องสปอนแล้วล่ะ
เรียบร้อย
เนี่ยมันเริ่มมืดแล้วเนี่ย เคลี้ยง flare จะดีมากเลย
แต่ตอนนี้ยังไม่มืดมากเดี๋ยวค่อยเคลียง
หนูฆ่าอีกตัวนึงให้แล้ว
มืดมากเลยอ่ะงั้นเดี๋ยวสร้างไฟไว้ตรงนี้นะถ้างั้น ไม่งั้นเดี๋ยวมองอะไรไม่เห็นเลยอ่ะ
พี่โมเซ่เราได้โอโบกบอดแอคชั่นไรเฟิล
ใครให้มาแอบตรงนี้ แอบแล้วก็มองไม่เห็นด้วยนะ ยิงใส่หัวเลยใกล้ขนาดนั้น
อุ้ยได้รองเท้าแตะ <laughs> รองเท้าแตะจริงๆนะ
หายแดงยังอะ
หายแดงแล้วโอเคแสดงว่าเรายึดแล้วนะครับ
เย้
Green ISO นะครับเพื่อนๆ ISO เราได้แล้ว
เกาะนี้ง่ายมากเลยอะ
ใช่แต่ว่าในความหมายคือเราอัปเกรดตัวเองเยอะอยู่นะพี่โมเซ่ถ้าเกิดว่าเราเป็นแค่พื้นฐานเนี่ยเลเวล1นี่รับรองเลยเราตุยตั้งแต่เหยียบขึ้นมาครั้งแรกเราก็ตุยละ
ใช่ เฮ้ยเจอรองเท้าส้นสูงให้พี่มัฟซี่แล้ว
ใช่
พี่โมเซ่ชอบอ่ะดิ
น่าจะชอบ
เอื้อ เลือดลดหน่อยหนึ่ง
โอ้ได้บูปิ้น 2 อันเลย
พี่โมเซ่อยากให้ทิ้งปืนอันไหนบ้าง
เดี๋ยวสร้างไฟให้เด็กๆดีกว่า
ทิ้งอันนี้ได้ไหม
ได้
แล้วเนี้ยทิ้งไม่ได้ไหม
ได้เพราะเรามีแล้ว
Broken Stand Broken SMG อะ
มีแล้ว
ทิ้งเนาะแล้วก็ Broken Pump
อันนี้ยังไม่มีอะทิ้งอย่าทิ้ง
โอเคโอเคโอเค
มืดมากเลยอ่ะเดี๋ยวสร้างไฟให้
มืดจริงด้วย อู้เจอกล่องลับ
กล่องลับ เป็นไงกล่องลับ
แต่มีคนฆ่าศพไปแล้วมีคนฆ่าคนที่อยู่แถวกล่องลับแล้ว
หรอ
ไม่ มันไม่ใช่กล่องลับพี่โมเซ่พี่เก็บไปแล้ว
อู้ระเบิด จริงเหรอโอ้
ใช่
my god เร็วจัง
อันนี้เราเดี๋ยวนะ พี่โมเซ่อันนี้ทิ้งได้เลยไหมหรือยังไง
ทิ้งเลย
ใช่
โอ้โหมันอยู่กันยังไงนี่มืดๆเนี่ยไอ้พวกนี้
Broken Police Helmet อะทิ้งได้ไหม
ได้ทิ้งเลย
โอเค แค่นี้แหละถามแค่นี้แหละไม่มีอะไรจะถามละ
กลับกันไหม หนูกลับไปที่เรือ
มืดขนาดนี้เลยนะ จะไปยังไงอะพี่โมเซ่
ต้องอยู่ก่อนสิพี่โมเซ่อยู่ก่อนไหม
มืดมากเอ้าตกมาตรงไหนวะเนี่ยมองอะไรไม่เห็นเลย โอ้โห มืดมาก โอเคนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวรอให้ถึงเช้าก่อนนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับเพื่อนๆ เพราะว่าผมพาเพื่อนๆไปตะลุยเกาะมา แล้วก็เจอทั้งฆาตกรใช่ไหมครับพี่แม็ปซี่
ใช
ใช่
แล้วก็เจอพวกนักล่าด้วยเนาะ
่
อือฮึ
โหดนะครับ ไอ้เจ้าเกาะที่นี่นะเพื่อนๆผมบอกเลยว่าโหดนะครับ สำหรับใครที่ไม่มีความพร้อมเนี่ยผมแนะนำเลยอย่าพึ่งมานะเพื่อนๆ Green Esso นะครับ อันนี้ Esso โอ้โห โหดมาก ผมบอกไว้ ให้ระวังหน่อยนะครับ ถ้าไม่พร้อมอย่ามา โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ Sunkenland นะครับ เพื่อนๆเกมนี้สนุกดีนะครับ ให้เรา craft ของให้เรา Survival ตัวเองนะครับ ไม่ว่าหาอาหารครับของสร้างบ้านอะไรอย่างนี้ครับ แล้วก็บุกจู่โจมในเกาะต่างๆ ที่เราจะต้องไปปลดล็อกมันนะครับ question mark ครับเพื่อนๆก็สนุกดีนะครับ ยังไงคลิปหน้าเราจะพาเพื่อนๆไปเกาะอื่นอีกนะครับเนี่ยมันยังมี question mark อีกหลายอันนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปตะลุยทีละเกาะทีละเกาะนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ FC พี่โมเซ่บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
บายบาย
ครับ เดี๋ยวเราค่อยเจอกันในคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้ผมกับพี่แม็ปซี่ พี่โมเซ่ด้วยนะครับ โอเคนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ